สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ร้านไม้สวยงามคุณแหม่มที่น่ารักทุกๆท่านนะคะ พบกับน้องโชคอีกแล้ว คลิปสั้นๆ ช็อตสั้นๆนะคะ สี่ต้นสำหรับในวันนี้นะคะ วันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ พรุ่งนี้หวยออกเด้อ เลี้ยงโชคเก้าชั้นจะได้มีโชคมีลาภนะคะ ลุ้นหวยรวยเบอร์ <laughs> ประมาณนั้นหรือเปล่านะคะ ที่สวนก็มีตั้งหลายต้นไม่เคยถูกหวยเลย เอ้าพูดอย่างนี้แล้วใครจะซื้อล่ะเนาะว่าไหม เออแม่ค้าก็ที่ไม่เคยถูกหวยเพราะเพราะว่าหนูไม่เคยซื้อ แม่ค้าไม่เคยซื้อแม่ค้าไม่ได้เล่นหวยค่ะ เสียดายเงินนะคะ ไม่มีดวงไม่มีพรสวรรค์ในการเสี่ยงดวงจริงๆนะคะ เป็นคนที่ต้องได้ได้เงินมาด้วยความยากลำบาก ก็เลยซื้อเท่าไหร่ก็ไม่เคยมีไม่เคยถูกสักทีหนึ่ง มันก็เสียดายเงินเสียดายตังก็เลยไม่ไม่ซื้อไม่เล่นหวย พอเราไม่เล่นหวย มันก็ เหมือนจะมีเงินเยอะมากขึ้น เมื่อก่อนโอ้ยพอถึงวันที่สิบหกพอถึง วันที่หนึ่งก็ตื่นเต้น รอไม่เป็นอันการทำการทำงานหรอกนั่งรอลุ้นมีเงินเท่าไหร่ก็เอาไปลงทุน โอ้พูดเหมือนว่าเป็นคนนักเล่นเยอะเนาะก็ไม่ใช่ขนาดนั้นหรอกเป็นคนที่เสียดายเงินค่ะ ไม่ไม่ค่อยอยากจะเสี่ยงโชคไปแบบนี้เพราะรู้ตัวว่าเรามันไม่มีโชคมีลาภอะกับเรื่องอะไรที่มันได้มาง่ายๆอะ มันเป็นอะไรที่ตั้งแต่เล็กจนโตมาจนขนาดนี้มันได้เงินมายากมากเลยนะคะ ต้องแลกด้วยความสามารถของตัวเองแลกด้วยความ สิ่งที่งานที่ต้องทำอะค่ะ ไม่เคยมีพรสวรรค์แบบนี้คนอื่นถูกหวยกันพอมาถึงเรา ตายตายไปไหนก็ไม่รู้กระเด็นกระดอนคนอื่นก็บอกว่านี่มันเข้ามาสี่ห้างวดนะ ติดกันแล้วนะ พอมาถึงแหม่มเอ้ามันไปไหนก็ไม่รู้เออมันโกหกพกลมไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเลย <laughs> หวยโอเคนะคะสี่ต้นโชคเก้าชั้นนะคะอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ วันนี้แปดนิ้วสามกระถางแล้วก็ หกนิ้วหนึ่งกระถางนะคะ โอเคไล่ไปทีละต้นก็แล้วกันนะคะจะได้จะได้ไม่วกไปวนมาเดี๋ยวลูกค้าจะงงงวยนะคะ ต้นที่หนึ่ง ต้นที่หนึ่งอ่ะมันออกเป็นลักษณะทรงใบแบบ ทรงใบไม่ได้แหลมนะคะทรงใบกลมค่ะ แล้วก็ด่างกระด่างแบบด่างป้ายๆฉลับฉลับแบบนี้นะคะด่างป้ายๆฉลับฉลับสีสันก็โอเคนะคะก็เป็นไม้ด่างใบหนานะคะใบหนามันจะเป็นเหมือนประมาณลูกผสมเศรษฐีเงินหนาได้เลยนะคะเป็นใบหนาใบเงาดีนะคะสำหรับต้นนี้ดูค่ะจับดูแบบว่าไม่ต้องกลัวว่าน้องจะแบบ น้องจะแบบใบมันจะ จะเสียหายอะไรเงี้ยค่ะ จับได้สบายใจเลยนะคะ แล้วก็ด่างประมาณนี้นะคะ ออกประมาณสีเหลืองๆส้มๆนะคะ ด่างประมาณนี้นะคะ เป็นตีซะว่าเป็นไม้ส้มก็แล้วกันนะคะ มันไม่ได้ชมพูนะคะ น้องไม่ได้ชมพูนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ แปดนิ้วค่ะ เอาไปห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่ง ฟอร์มมันโอเคนะคะ ฟอร์มดี ฟอร์มโอเคเลยนะคะ ใบหนา ใบเยอะนะคะ มันก็ ไปเปลี่ยนกระถางให้น้องหน่อยก็แล้วกันนะคะ รากลอยแล้วนะคะ รากลอย ราก รากโดดแล้วนะคะ เปลี่ยนกระถางก็สีสันก็น่าจะโอเคกว่านี้ แล้วก็ลักษณะใบก็น่าจะ มีชีวิตชีวามากกว่านี้ อันนี้คือแบบ แห้งแล้งเหลือเกินนะคะ สีมันไม่ค่อยฉ่ำเท่าไหร่นะคะ ก็คือขาดการดูแลรักษานะคะ ใส่ปุ๋ย ให้น้องสีจะฉ่ำกว่านี้และสีก็จะจัดกว่านี้นะคะ ต้นที่หนึ่งค่ะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ทิ้งเบอร์ไว้ที่ศูนย์ หกห้าศูนย์หนึ่งสี่สี่ห้าเจ็ดศูนย์จำเบอร์ นึกเบอร์ก่อนว่า เอ่อต้นไม้อยู่ที่ไหน <laughs> โอ้ย my god นะคะ นึกเบอร์ก่อนว่า เบอร์ที่ร้านก็อีกเบอร์หนึ่ง เบอร์ที่บ้านก็อีกเบอร์หนึ่ง อะไรประมาณนั้นไปนะคะ ต้นที่หนึ่งนะคะ ห้าร้อยบาทรวมส่งนะคะ ศูนย์หกห้าศูนย์หนึ่งสี่สี่ห้าเจ็ดศูนย์ ต้นที่สองกระถางหกนิ้วค่ะ ฟอร์มน้องขาดขาดเกินเกิน ฝั่งนี้มีตำหนิแล้วก็ฝั่งนี้ก็มีตำหนิ จริงๆอ่ะเป็นลักษณะใบแบบใบใบโพนะนี่ ใบหัวใจใบโพแล้วก็ด่างสเตียนะคะ เป็นด่างสเตียแบบนี้เขาเรียกว่าด่างสเตีย ถ้าด่างแบบนี้เรียกว่าด่างป้ายด่างแฉลบนะคะ ด่างแบบในเนื้อเยอะๆแบบนี้ค่ะ เรียกว่าด่างสเตียนะคะ เอ่อประมาณนี้ ทรงใบ ทรงใบกว้างสะโพกสวยนะ ทรงใบกว้างสะโพกสวย ใบไม่หนาเท่าต้นที่หนึ่ง แต่ก็ไม่ได้บางนะคะ ไม่ได้บาง ฝั่งนี้น่าจะเป็น เอ่อสีเขา สีสีเขียวๆไม่ค่อยมีอะนะ ก็เลยมีตำหนินะคะ ส่วนใบยอดที่แม่ไม่จับนะ เดี๋ยวขอดูแบบนี้ ใบยอดที่ออกมาเนี่ย มันมีตำหนิขาดแบบนี้ น่าจะลมแรง ตีขาดหรือไม่ก็ เออมันอะไรก็ไม่รู้นะคะ ก็จะทรงแบบใบมันจะมีตำหนิหน่อยหนึ่งหรือใบยอดนะคะ แต่ก็ความด่างความสเตีย เหมือนใบรองเลยนะคะ ด่างสเตียสวยงามนะคะสำหรับต้นนี้นะคะ เป็นลักษณะใบโพนะ ถ้าเกิดว่าเลี้ยงได้สีเลี้ยงได้แบบดีๆนะคะ อยู่ในกระถางดีๆ แล้วก็รักษาดีๆ เห็นไหมคะ สะโพกสวยมากค่ะ ลักษณะใบโพ ใบใบเลี้ยงใบที่หนึ่งสองสามสะโพกสวยมากค่ะ เอฟ ซี ขา แล้วก็อันนี้ก็คือสะโพกชิดแบบสุดๆเลย แล้วก็สเตีย ด่างสเตียทุกใบนะคะ ถือว่าถือว่าสวยอะถือว่าสวย หน้าหนาวก็จะมีชมพู ชมพูกว่านี้นะคะ อันนี้แดดร้อนเนอะ เช้าเช้าก็จะเป็นชมพูกว่านี้นิดหนึ่ง ด่างสเตียสวยต้นที่สองนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งค่ะ ต้นที่สองอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งกระถางหกนิ้วค่ะ ถ้าเกิดว่า เออชอบก็คงจะยังไม่ได้จัดส่งเลยนะคะ ขออนุญาตโอนมาก่อน แล้วก็อีกสามวันค่อยจัดส่งก็แล้วกัน เพราะว่าแหม่มว่าใบยอดมันอ่อนเกินไป อาจจะเสียหายเวลาเราแพ็คห่อส่ง พอไปถึงมือ เอฟ ซี ไปถึงมือคุณลูกค้า มันก็จะช้ำนะคะ จะช้ำจะเสียหายก็ขออนุญาตโอนมาก่อน แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวพอแข็งแรงแหม่มจัดส่งให้นะ อันนี้ต้นที่สองค่ะ ต้นที่สองค่ะ ต่อค่ะ ต้นที่สาม ต้นที่สามก็ด่างแบบต้นที่สองเหมือนกัน ด่างสเตีย แต่ความชมพูน้องจะน้อยกว่านะคะ มันจะด่างในเนื้อค่ะ ด่างแบบนี้ด่างในเนื้อ จริงๆ ก็จะเป็นประมาณไม้ไม้เหลืองไม้ส้มนะ ดูดูสีของใบล่างนะคะ พอแก่ไปจะเป็นสีแบบนี้นะคะ เราซื้อซื้อไม้เราจะดูสีใบล่างนะคะ ใบแก่สีจะเป็นแบบนี้ ถ้าใบยอดสียังไม่เสถียรสียังไม่ชัวร์ แบบนี้นะคะ ด่างแบบนี้ ด่างในเนื้อ ด่างสเตียในเนื้อสีออกส้มๆค่ะ เป็นไม้ส้ม ใบ เนี่ยค่ะ ตรงเนี้ย แหลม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 สวยเนี่ยค่ะ ปลายใบ แหลมสวย สะโพกถามว่าชิดไหมก็ไม่ได้มาก แต่ว่าความแหลมของใบอ่ะสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ กระดูกก็ยังโอเค ด่างสเตียแบบนี้นะคะ เอฟ ซี ขาด่างสเตียค่ะ แกะไปก็เป็นสีนี้นะคะ ต้นที่สามอยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งไม้ในกระถางแปดนิ้วค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งนะคะ ไม้ในกระถางแปดนิ้วนะคะ ตามที่แหม่มบอกว่าไม้แบบนี้ตามประสบการณ์ที่สวนนะคะ เอ่อ เข้าสีดีนะคะ เข้าสีดี ถ้าเกิดว่า เนี่ย ถ้าแบบนี้กับแบบนี้ แบบนี้ผสมกันนี่เผือกเลยนะคะ ไม้แบบนี้แล้วก็ผสมกับแบบนี้เผือก ถ้าแบบนี้ ผสมกับอย่างนี้เนี่ยจะได้ออกเป็นสีชมพู สีเข้ม สีอะไรนะคะ ประสบการณ์ เอาแชร์จากประสบการณ์ที่ ที่ ที่เพาะและเก็บเพาะนะคะ ถ้าด่างกับด่างเข้ากันเผือกระเบิดระเบ้อนะคะ ก็นี่ประมาณนี้ต้นที่สามนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ รวมส่งค่ะ ต่อไปขอเป็นต้นที่สี่ค่ะ นี่นะคะ เอาไม้อันนี้เป็นลูกทับทิมสยามนะ เป็นลูกทับทิมสยามนะคะ เอาไม้สีเนี้ยไปเข้ากับไม้ไม้ด่างๆอ่ะ เข้ากับไม้ด่างๆแบบเนี้ย อันนี้ออกดำนะคะดำเข้ากับสีแบบเนี้ย คุณจะได้สีออกมาเป็นสีสีชมพูสีม่วงเลยนะคะ จะได้สีออกมาชมพูม่วงเลยนะคะ เท่าที่ เท่าที่สังเกตที่เพาะเพาะขายเพาะเพาะมานะคะ อันนี้เป็นทับทิมสยามค่ะ เป็นไม้ดำนะคะ เป็นไม้ดำนี่ค่ะ ใบล่างก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ใบล่างประมาณนี้นะคะ เป็นลูกทับทิมสยาม แต่ว่าน้องก็อาจจะไม่ได้สวยปิ๊ง เท่าพ่อเท่าแม่นะคะ แต่ก็ไม่ได้ขี้เหร่นะคะ ไม่ได้ขี้เหร่ดูก้านของเขานะคะ ก้านม่วงค่ะ ก้านม่วงกระถางแปดนิ้วค่ะต้นนี้นะคะ กระถางแปดนิ้ว เปลี่ยนกระถางได้แล้วนะคะ ฟอร์มโอเคนะคะ ถือว่าใหญ่ เอาไปสามร้อยบาทรวมส่งนะคะ ลูกทับทิมสยามค่ะสามร้อยบาทรวมส่งนะคะ ถ้าเกิดว่ามือใหม่งบน้อยนะคะ ก็เล่นแบบนี้ไปก่อนนะคะ เล่นแบบนี้ไปก่อน ไปเข้ากับไม้สีไม้สีด่างๆนะคะ แล้วก็ลุ้นลูกเอาแบบว่ามีโอกาสได้ลุ้นสีสวยๆนะคะ ศูนย์ หก ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ สี่ ห้า เจ็ด ศูนย์ สี่ต้นสำหรับวันนี้นะคะ ต้นที่สี่ลูกทับทิมสยามสามร้อยรวมส่งไม้ในกระถางแปดนิ้ว ต้นที่สามนะคะ ต้นที่สามไม่แน่ใจลูกอะหยังนะคะ เพราะว่าเป็นไม้เมล็ดค่ะ ต้นนี้สี่ร้อยห้าสิบรวมส่งกระถางแปดนิ้วค่ะ ต้นที่สองค่ะ สี่ร้อยห้าสิบรวมส่งนะคะ กระถางหกนิ้วค่ะ ด่างป้ายๆฉลบฉลบต้นที่หนึ่งค่ะห้าร้อยรวมส่งนะคะ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ ห้า เก้า ศูนย์ สี่ หนึ่ง สาม กราบลาทุกท่านไปนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ